เรามาดูข้อที่ 37 นะครับของมีนาคม 53 กันครับนะฮะหนูดูโจทย์ข้อที่ 37 นะ ตามพี่มานะครับ37เขาบอกเกลือในข้อใดละลายน้ำแล้วได้สารละลายที่เป็นเบสทั้งหมด เกลือที่เป็นเบสเนี่ยนะครับนะถ้าเราต้องการเกลือที่มีสมบัติเป็นเบสมันต้องเป็นเกลือที่เกิดจากกรดอะไรนะ กรดอ่อนทำกับเบสแก่ฮะ โอเคไหมครับหรือที่เราเรียกว่าเป็นเกลือของกรดอ่อนเบสแก่นั่นเองนะครับ concept โอเคนะฮะเกลือของกรดอ่อนเบสแก่ละลายน้ำแล้วจะได้สารละลายที่มีสมบัติเป็นเบส get นะครับงั้นนี่ก็ต้องไล่ดูทีละ choice นั่นแหละครับนะฮะเริ่มต้นดู choice ที่ 1 ก่อน choice 1ให้อะไรบ้างนะฮะตัวแรกก็คือ CH3COONa นะฮะโซเดียมอะซิเตต เกลือตัวนี้เกิดจากกรดอะซิติกซึ่งเป็นกรดอ่อนนะครับทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์เกลือตัวนี้เป็นเกลือของกรดอ่อนเบสแก่ครับโซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นเบสแก่ โอเคนะฮะเพราะฉะนั้นเกลือตัวนี้ครับจะเป็นเบสใช้ได้ฮะ นะเป็นเบสนะครับตัวที่2ครับ NaCN ของ choice ที่1นะตัวนี้เกิดจากกรดไฮโดรไซยานิกซึ่งเป็นกรดอ่อนนะครับส่วนเบสก็คือโซเดียมไฮดรอกไซด์นะฮะซึ่งเป็นเบสแก่กรดอ่อนเบสแก่ก็ใช้ได้อีกแล้วครับนะฮะแล้วตัวสุดท้ายนะฮะ KNO3 KNO2 นะครับของ choice ที่1ดูดีๆนะ KNO2 อ่ะใช่ นะครับโพแทสเซียมเห็นโพแทสเซียมปั๊บมันจะเกิดจากเบสก็คือโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ครับซึ่งเป็นเบสแก่ส่วนกรดจะเป็น HNO2 นะครับซึ่งเป็นกรดอ่อนนะฮะ นะกรดมันมาจากกรด HNO2 นะครับซึ่งเป็นกรดอ่อนนะไม่ใช่กรดแก่นะครับกรดแก่ต้อง HNO3 นะครับ ตัวนี้ถึงจะเป็นกรดแก่แต่ตัวนี้เป็นกรดอ่อน เพราะฉะนั้นเกลือตัวนี้เกิดจากกรดอ่อนเบสแก่ครับกรดอ่อนเบสแก่ก็เป็นเบสฮะ โอเคนะครับจบเลยครับข้อ1นั่นแหละครับถูก โอเคนะฮะเป็นเบสทุกตัวครับนะฮะเป็นเกลือที่ละลายน้ำแล้วได้สารละลายที่มีสมบัติเป็นเบสทุกตัวนะฮะไหนๆทำแล้วลองเช็คสักนิดหนึ่ง choice อื่นมันจะมีข้อที่ผิดนะฮะมีข้อที่ไม่ใช่เบสไม่ใช่เบสนะครับหนูลองเช็คพร้อมพี่ choice 2ตัวแรก NaCl เนี่ยตัวนี้ก็ไม่ใช่ละครับโซเดียมคลอไรด์เป็นเกลือที่เกิดจากกรดไฮโดรคลอริกกับโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับมันเป็นเกลือของ กรดแก่เบสแก่ครับตัวนี้จะเป็นกลางนะครับเป็นกลางนะตัวนี้เป็นกลางนะครับส่วนตัวถัดมา NaCN นะฮะ NaCN ตัวนี้สรุปไปแล้วครับเป็นเบสครับตัวนี้ใช้ได้ตัวนี้ไม่ได้ get นะส่วนตัวทางขวา KNO2 ตัวนี้ก็สรุปไปแล้วครับ นะมันซ้ำกับ choice ที่1ไง นะ KNO2 ตัวนี้ก็ทำไมนะใช้ได้สรุปตัวแรกมันใช้ไม่ได้ครับ choice 2ก็เจ๋ง นะฮะ choice ที่3ครับนะเราว่างงานเราก็เช็คกันไปนะครับ choice ที่3 NH4Cl NH4Cl ตัวนี้เกลือตัวนี้เกิดจากกรดไฮโดรคลอริกเป็นกรดแก่ครับส่วนเบสเป็นเบสอ่อนคือแอมโมเนีย เกลือตัวนี้จะเป็นกรดครับเกลือตัวนี้เป็นกรดก็ไม่ได้ครับเราต้องการเกลือที่เป็นเบสนะฮะนะส่วนตัวต่อมา CH3COONa ตัวนี้วิเคราะห์ไปแล้วครับซ้ำฮะซ้ำกับตัวนี้ นะครับเป็นเบสนะฮะเป็นเบสก็ใช้ได้นะส่วนตัวขวาสุดครับ CH3COO แล้วก็ NH4 ครับตัวนี้เป็นเกลือที่เกิดจากกรดอะซิติกซึ่งเป็นกรดอ่อนครับส่วนเบสก็คือแอมโมเนียซึ่งเป็นเบสอ่อนนะฮะถ้าเห็นแค่สูตรแบบนี้ปั๊บเราจะต้องตอบว่าเราสรุปไม่ได้ครับว่ามันเป็นกรดเป็นเบสหรือเป็นกลาง get นะฮะ concept จริงๆอย่าลืมไปทวนเอานะครับนะ choice ที่4ล่ะ ไล่ให้ครบครับ NaCN นะฮะสรุปไปแล้วว่าเป็นเบสครับซ้ำกับตรงนี้นะครับ NH4Cl ตัวนี้สรุปไปแล้วครับว่าเป็นกรดตรงนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้ เห็นไหมฮะส่วน KNO2 ตัวนี้ก็สรุปไปแล้วครับซ้ำกับตัวนี้ <coughs> ซ้ำกับตัวนี้นะครับว่าใช้ได้ นะใช้ได้ทั้งหมดเลยก็เนี่ยแหละครับ choice ที่1เรียบร้อยฮะ โอเคนะ37นะครับฟันธงวงเบอร์1ครับแล้วผ่านเลยฮะ